สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูก ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้า เกียร์ ZF ช่วงล่าง ZM 10 น็อตนะครับ ตามสูตรของรถเปอร์เฟียเลยครับ สวยๆนะครับ วิ่งดีมากเลยครับ เครื่องแน่นฟิตนะครับ ช่วงล่างสวยแน่น ช่วงล่างก็เป็น ZM 10 น็อตนะครับ เครื่องเป็นP11C เกียร์ ZF นะครับ รถสูตรเลยนะครับ นี่เลยครับ ช่วงล่าง ZM 10 น็อตนะครับ สภาพยางพร้อมใช้นะครับ แม่ลูกใส่ของได้ 30 ตันนะครับ อู่สอสมบัติ มีเนียมชุดใหญ่ของสอสมบัตินะครับ สวยๆนะครับ แม่ลูกยาว 7 เมตรนะครับ แม่ 7 เมตร ลูก 7 เมตรนะครับ สภาพพร้อมใช้ลูกค้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาทักทาย ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ การันตีรถสวยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด คุ้มค่าแก่การเดินทางนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ถึงรถการันตีหายเหนื่อยนะครับ สวยมากครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ ใช้งานน้อย เครื่องนวลเกียร์นวลนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีเปรอะนะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับแอร์เย็น สวยมากเลยครับ อู่สอสมบัติแม่ลูกนะครับ ตัวลูกยาว 7 เมตร แม่ 7 เมตร น้ำหนักบรรทุกหลังถนนได้เฉพาะเนื้อ 30 ตันนะครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจก็โทรมานะครับ โทร 0926670899 นะครับ ตัวนี้สวยจัดนะครับ เปอร์เฟียตัวนี้นะครับ การันตีเรื่องสวยนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,580,000 นะครับ ตัวนี้สวยสวยมากนะครับ สดๆนะครับ ใช้งานน้อย ลูกตัวริมนี่นะครับที่เปิดผ้าอยู่นะครับ นี่แหละครับ รถไม่เคยวิ่งอ้อยวิ่งหินดินทรายนะครับ วิ่งแต่ข้าวอย่างเดียวนะครับ ไม่เกี่ยวกับงานอื่นๆนะครับ เป็นรถที่วิ่งข้าวโดยเฉพาะเลยครับ การันตีครับ กระบะพื้นยังรถใหม่เลยครับ สียังไม่ลอกเลยครับ สีในกระบะนะครับ สวยๆเลยครับ วิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมัน เกียร์เครื่องช่วงล่างเป็นได้รอบนะครับ แมทกันพอดีนะครับ เครื่องเป็น P11C นะครับ เกียร์ ZF ช่วงล่างเป็น ZM 10 น็อตนะครับ สภาพพร้อมใช้ การันตีเรื่องความสวยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ โทร 6670899 นะครับสำหรับช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปวิดีโอรถบรรทุกลักษณะแบบนี้นะครับก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับก็จะ ไปขึ้นแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับท่านก็อาจจะเห็นก่อนท่านอื่นนะครับเผื่อจะได้วิ่งมาดูรถแล้วรับรถไปใช้งานกันนะครับ สภาพสวยนะครับกระบะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเหมือนรถใหม่เลยครับสวยมาก ลูกยาว7เมตรนะครับแม่ก็ยาว7เมตร ราคาต่อรองได้ครับ อู่สอสมบัติเป็นมิเนียมชุดใหญ่นะครับ วิ่งดีมากๆเลยครับ เครื่อง P11C นะครับสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube นะครับกราบขอบพระคุณครับ